สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พบกันอีกนะคะ ด้วยหัวข้ออย่าเตือนคนที่ไม่ฉลาดนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีความพร้อมที่จะแก้ไขหรือรับฟังใด ๆ ทั้งสิ้น หรือที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอย่าเตือนคนโง่นะคะ เตือนอย่างไรเขาก็ไม่มีจิตสำนึกที่จะรับรู้ได้นะคะว่าเราเป็นห่วงเขาแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยวางกับคนประเภทนี้ อย่าไปเสียใจ อย่าไปน้อยใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ ความหวังดีของคนเรานั้นถ้าหวังดีมากเกินไป บางทีก็อาจจะเป็นศัตรู เงียบๆได้โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เช่น หวังดีจนเขารำคาญ หวังดีจนเขาเบื่อหน่าย หวังดีจนเขา รู้สึกว่า มันเป็นความทุกข์สำหรับเขา ดังนั้นคนที่ไม่ฉลาดหรือว่า ชาวบ้านที่เรียกว่าคนโง่มักจะเป็นเช่นนั้นนะคะ ไม่ยอมรับความปรารถนาดีๆ จากใครทั้งนั้น ดังนั้นต้องปล่อยให้เขา เจอประสบการณ์ที่สั่งสอนตัวของเขาเองนะคะ ต้องปล่อยวางนะคะ ต้องปล่อยวางอย่างเดียวเลย ปล่อยเขาไปสักวันหนึ่ง ธรรมชาตินะคะ ผลการกระทำต่างๆ มันปรากฏแล้วเขาจะนึกถึง ความปรารถนาดีของเรานะคะ การบริจาคเงิน ไม่ว่าจะบริจาคเงินในแนวไหน แนว ทำบุญที่วัดหรือว่ามูลนิธิใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ เป็นสิ่งที่งดงามนะคะ แต่ก็เป็นลักษณะแบบดาบสองคมนะคะ บางครั้งการที่เราบริจาคมากๆไปเงินจำนวนมากสูง จนเกิดความโลภความกิเลสจนกลายเป็นปัญหา จนกลายเป็นความที่เรียกว่า ไม่บริสุทธิ์นะคะที่จะ รับ การบริจาคนั้น เรียกว่า ไม่บริสุทธิ์ เช่นอาจจะบิดเบี้ยวได้ บิดเบี้ยวยังไง เช่นการยักยอกนะคะ โดยที่ เป็นข่าวที่ใหญ่ๆโตๆนะคะ เพราะฉะนั้นการทำบุญอะไรก็แล้วแต่เราอย่าหวังอะไรมากนะคะ เราทำบุญพอประมาณจะได้ไม่เสียความรู้สึก อย่างไรอย่างก็ดีดิฉันก็ยังคงสนับสนุนให้ทำบุญอย่างระมัดระวังดีที่สุดนะคะ อย่าคิดว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะทำไป เดี๋ยว ยังไงเราก็ได้บุญอยู่ดี บางครั้งมันเป็นสองแง่สองง่ามนะคะ ส่งเสริมให้คนเป็น ยักยอกได้โดยที่เราไม่รู้ถึงจะรู้ก็สายเสียแล้วนะคะ ระวังนิดหนึ่งอย่าหลงไหลกับการชักชวนในการทำบุญนะคะ คือว่า เดี๋ยวนี้มันมองยาก มันมองไม่ออกนะคะ ก็เอากันแค่พอดีๆก็พอนะคะ หน้าไหว้หลังหลอกยุคนี้มีมากนะคะ หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าดีสารพัดที่จะดีกับเรา แต่ลับหลังหนึ่งก็พูดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์นะคะ จงอย่าใส่ใจหลีกได้ก็หลีกนะคะ น้องๆทั้งหลายนะคะ ผู้ที่เสียความรู้สึกกับคนที่หน้าไหว้หลังหลอกมีมากเหลือเกินค่ะในแผ่นดิน รักษาจิตใจของตัวเองด้วยการพึ่งตัวเองนะคะ แก้ปัญหาชีวิตด้วยตัวเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือหลง ความหลงหลงหลายอย่าง หลงผู้ชาย หลงผู้หญิง หลงความรัก หลงอะไรต่อมีอะไร อย่างนี้ก็ต้องปล่อยให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ สักวันหนึ่งตาสว่าง แล้วเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาหลงนั้น ไม่ว่าจะหลงผู้หญิง หลงผู้ชาย หลงคำพูด หลงคำป้อยออะไรต่างๆนั้น ทั้งหมดทั้งมวลนั้น สักวันหนึ่งกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทำให้น้องๆนุ่งๆหรือใครๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าอายุมากอายุน้อยก็จะตาสว่างได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยับยั้งชั่งใจเอาไว้ดีกว่านะคะ ฟังหูไว้หู อย่าหลงตัวเองมากไป ชีวิตก็จะไม่บอบช้ำจนเกินที่จะ เยียวยาได้นะคะ ผู้ที่มีอายุแล้วนะคะ หรือไม่มีอายุก็แล้วแต่อย่าทุบตีพ่อแม่นะคะ ผลพวงจากยาเสพติดนั้นไม่ได้ทำให้มนุษย์มันดีขึ้นนะคะ มีแต่จะทำให้ โหดร้ายกับคนรอบข้าง ทุบตีเมีย ทุบตีพ่อแม่ ขอเงินไปวันๆ คุณทำร้ายชีวิตของคุณเอง คุณก็ตกนรกทั้งสดๆเป็นๆอยู่แล้ว เลิกได้เลิกนะคะ ยาเสพติด คนไร้จิตสำนึกนะคะ ทำอย่างไรก็ยากเหลือเกินที่จะไปแก้ไขเขาได้ นั่นกมลสันดานของเขามันหนาเกินไปที่เราจะไปขัดเกลาให้เขามีจิตสำนึกรู้บุญคุณคนนั้นค่อนข้างยาก ของแบบนี้ต้องจิตใจของเขาเกิดเอง นึกเองได้ว่า ควรจะสำนึกบุญคุณผู้ที่มีพระคุณหรือไม่ ถ้าจิตใจของเขานึกเองไม่ได้ คิดเองไม่ได้ ป่วยการที่จะ ไปชี้แจงอะไรให้เขามีจิตสำนึกในสิ่งนั้นๆนะคะ ดังนั้น ท่านผู้ชมขาทุกวัยเลยล่ะค่ะ บางคนแก่มากแล้ว 70 แล้วยังไม่เคยมีจิตใจสำนึกรู้บุญคุณคนนะคะ มีแต่แย่งกัน มีแต่ชิงกัน สุดท้ายก็ ฆ่ากันนะคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล อย่างนี้นะคะ มันพบปะเจอได้ง่ายนะคะ ต้อง มองกันดีๆนะคะ และจิตสำนึกก็มีมากนะคะ แล้วก็อย่าไปเสียใจกับสิ่งที่เราเคยโดนทำร้ายอย่างแสนสาหัส นะคะ อย่าไปติดใจ อย่าไปเสียใจ คิดซะว่าเรารอดพ้นมาได้ เพราะว่าผลบุญของเราดีนะคะ ผู้ที่ทำร้ายจิตใจเราไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจ เขาก็จะพ่ายแพ้ด้วยกรรมของเขาเองนะคะ วันนี้ฝนตกเหมือนเดิมละค่ะ ท่านผู้ชมคะ ยุคนี้สมัยนี้ หายากนะหายากมากทีเดียวเลยกับคำว่ารู้จักบุญคุณคนนะคะ ไม่รู้จักบุญคุณแผ่นดิน ไม่รู้จักบุญคุณผู้มีพระคุณ ไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ ไม่รู้จักคนที่เลี้ยงดูมานะคะ เอาแต่ใจตัวเอง สุดท้ายแล้วพบความทุกข์ พบความทุกข์แบบ